นำเสนอผลงานการแสดงของคณะสิงโต ศิษย์หลวงพ่อแก้วทีมงานออเล็กบ้านโรตีชาชาครับขอเสียงตบมือ กูได้สปอนเซอร์แล้ว เอาอยู่ใกล้ๆ อ้าวมาสนุกกันครับวันนี้ พิธีกรหลายท่านครับ ขอบคุณช่างภาพนักข่าวครับ เป็นรักสิงโตรักสิงโต และ สิงห์ละอ่อนโอ้โหพี่ ขอบคุณครับแม่ไปกราบไหว้ครูอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทวิชา สิ่งสมบูรณ์ดีแม่วันนี้มาสวย ตามตำนานคนจีนถูกแผงแดงไปก่อนด้วยเฮ้ย ราชสีห์มงคลนบดีมาคณะแรก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่จะให้สตังค์ อ่า และจังหวะดีๆวันนี้มา ศิลปินในรูปแบบของทางด้านการแข่งขัน เรามาเป็นกำลังใจให้เจ็ดทีมงาน
ผมมีคนตั้งชื่อเรื่อง
อ๋อ
เขาเดินทางมาจากเยาวราช
เยาวราช
เดี๋ยวดูนะเจ็ดคณะเจ็ดเรื่อง
เจ็ดเรื่องเขากินข้าวเสร็จยัง
รอให้เขาทานเรียบร้อย
อ้าวขอเสียงตบมือดังๆพี่น้องวัดปอนเอา มาร่วมเป็นกำลังใจให้กันกับศิษย์หลวงพ่อแก้ววันนี้มา วาสนาของราชสีห์ นี่นะแม่วันนี้มา มาโหลิงสวยๆ ขอบคุณทางด้านกระแสไฟ ขอกำลังใจให้ศิษย์หลวงพ่อแก้วครับตบมือครับพี่น้องเรา ดูสิงโตอย่างเห่าปุ๊บ อ่าวันนี้ เอฟ ซี มาจากออสเตรเลีย นี่ยังไงอยู่อยู่บ้านชาชัก บ้านโรตีชาชักอร่อยแน่นอน เออวันนี้ไม่วัยรุ่นวัยรุ่นกูนำทีม แม่วันนี้มา เราช่วยกันดูอ่ามาไม้แรกติดมาก่อน โอ้โห ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับป้า คือชอบมอบรางวัล โอ้โห มือกองเลย โอ้ป่าอย่างกับซูโม่มาเลย ถ้ากำลังชมครับทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วทีมงานอเล็ก
ตอนนี้ชื่อเรื่องมาแล้ว
มาหรือยัง
โดยอาจารย์แรม และทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วครับมาในชื่อเรื่องว่าราชสีห์เหินเวหา บุกภูผาลุยวาลีตามหาดอกไม้มงคล
นี่คณะแรกครับอ่า โอ้โหสามร้อยหกสิบองศามา เป็นยังไงชอบไหมชอบตบมือดังๆชอบอย่างเดียวก็ได้อย่าลืมมอบรางวัลกันนี่ครับ ใครจะเป็นคนแรกที่ประเดิมรางวัลให้ในงานวัดมอญราชคฤห์คณะแรก เออลุกขึ้นมาเป็นกำลังใจให้พ่อแก้วหน่อยครับมา เด็กวัดมอญก็ดีครับ พี่น้องบ้านเรา เดินทางมาใกล้ๆครับมาเป็นกำลังใจคุณแม่มาแล้วมาเอาตบมือได้หนึ่งร้อยบาทเอาแล้วพอ รวมสนุกกันวันนี้โอ้ยดีอกดีใจ ขอให้เฮงขอให้รวยครับมาแล้ว เอฟ ซี ยาวจัดเอาตบมือโอ้โห ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุมายาวๆมายาวๆ
ขอบคุณป๋าแอด
เอา
ไอ้ห้าร้อยมุมนี้
โอ้โห
เอาแล้ว
ขอบคุณมาดำเนินเรื่องด้วย
เมื่อกี้บอกแล้วป๋าแอดมีเจตนาครับ
อ่า อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
เขาแลกเขาใจแล้วเขาแลกแบงค์
แลกนั่นแหละแลกแบงค์ยี่สิบ
เขาแลกแบงค์ อ๋อ
แลกแลกเออ
อ๋อ ผิดแบงค์ผิดแบงค์โอ้
ขอบคุณป๋าแอดประเดิมมาแล้วนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อีกห้าร้อยบาทนี่ เอฟ ซี มาจาก
ครับผม ออสเตรเลียเป็นกำลังใจให้ขอบคุณป้าแอดสัมปยาตบมือดังห้าร้อยบาท
ป๋าแอด
โอ้โห
เฮ้ยเขาเขากินตรงนี้เยอะกว่าเจ็ดชนะอีกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอ้โห นี่นี่
นานๆเพื่อนมาทีเชียร์ไปเลยเจ็ดชนะ
ฮะ ขอบพระคุณพี่น้องเรามากมายแม่ โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเวลามีเยอะ ตอนนี้กำลังไหล ทางด้านรางวัล น้ำใจมอบให้เป็นคณะแรก ขอบคุณเสียงดีๆจากทีมงานออฟซาว
เอ้วันนี้ชุมชนคนรักสิงโตมาหรือเปล่า
อยากไม่เห็นอยากไม่เห็นเห็นแต่การทุนปิ้น แล้วก็สิงห์ละอ่อน
สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์
ครับผม
ขอบคุณป้าแอดสัพยานะครับหรือว่าแอดเจ้าพ่อธงชัยนะครับมาเด็ก
นู่นครับ
อ้าว
คุณ
สิงโตเชิญครับ
มา สวยงามสวยงาม
อ้าวมีรางวัลแล้วขอบคุณจากออสเตรเลียอีกแล้ว
ครับ โอ้โห คุณแม่ใจดี วันนี้ ขอให้ร่ำขอให้รวย นี่แล้วแม่เดินจัดไปครับ ท่านกำลังชมทีมงานของศิษย์หลวงพ่อแก้วทีมงานอ่อนเล็ก ตอนนี้พิธีกรมากมายครับแรมกัลยาจองแจงเชิญยิ้มโดนวัดตะเกืออ่อนเล็กผมกรชลบุรี
ช่วยบอกรางวัลด้วยนะ
ฮะ
มีเจ็ดคณะ
เจ็ดคณะ
นะครับ
อย่าเพิ่งไปไหน
ใครจะมอบให้คณะไหนเรียนเชิญเลยครับเราจะไม่ลำเอียงกัน
นี่ โอ้โห แม่แต่ละทีมมีเสียงกองสุดๆลีลาแต่ละทีมงานนะวันนี้จัดเต็ม มาแล้วคุณพิจักรคุณพิจิตร โอ้โห วันนี้ของกินเพียบ ทางด้านอาหารแล้วเดินทางมาแล้วประธานผู้ใหญ่ของเรา เสียงตบมือเลย โอ้โห บอกแล้ว ไม่ธรรมดา ชุดนี้เขาเรียกคนดังใน
ขอบคุณเฮียหลอ
ครับผม
ติดเสาดอกเหมย มาแล้วป๋ากูประเดิมอีกแล้ว
เขาถามเขาถามเฉยๆ
นี่ไงเขาฟังอยู่
เขาถามว่าดอกเหมยมีใครติดไหมยังเราต้องบอกว่า
ยังยังยังไม่มีใครติเลยเฮีย
อ่าต้องบอกอย่างนั้นแล้วบอกติดแล้วไม่ได้
หนึ่งพันบาทจากเฮียหลออ่ะใครเว้ยใครเว้ย
แบ่ง แบ่งแบ่งกันเจ็ดคณะนะ
เฮียหลอมาอีกแล้วโนนโนนเฮ้ยอย่าห่วงกินลุกหน่อยลุกหน่อย
โอ้โห
เดี๋ยวกูไล่กลับบ้านหมดเลย
เฮ้ย
มาแล้วเฮียหลอมาอีกหนึ่งพันบาท
นี่ชุมชนคนบันเทิงนะ
ป่าโนนป่าโนน
แม่เอาโต๊ะประจำตัวมาด้วย อ่าอันนี้
สบายสบาย ลมมาแรงนะครับ
กำลังชมทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วครับทีมงานอเล็ก โอ้ยมาแล้ว ขอบคุณทางด้านดอกไม้คนที่สั่งคุณพิจิตรหนึ่งพันบาท พีแอส ระยะห้าร้อยบาทโอ้ และพี่น้องจากออสเตรเลีย ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจใครตบมือขอให้รวยครับมา เฮ้ยดึงบัตรมา
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับผม หนึ่งร้อยบาท
ทยอยกันมา
โอ้โหใหญ่ยาวมาเลย กระซิบบอกด้วยคุณอ๋อ
เดี๋ยวหลังๆนี่
เจ็ดคณะ
เข้มข้นกว่านี้เยอะ
เข้มข้นเลย
ยังมีอีกหกคณะไม่ต้องห่วง
นี่ อันนี้บ้านโรตีมาเอง
บาโรตี
เออ
ไม่ถ้ามันเนียนๆแบบเนี้ย
นี่ ฮะ
เดี๋ยวมึงไปสั่งรอเลย
ก็เดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
โรตี เจาะเดียวแบบนั้นนะ
สวยงามไหมครับตบมือดังๆครับมา เป็นทีมแรกของบัดนี้ ทีมงานของศิษย์หลวงพ่อแก้วครับทีมงานออนเล็ก ขอบคุณคุณพิสันคุณพิจิตรจากให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ และขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ สนับสนุนทางด้านรางวัลกันมา ยังมอบให้ได้อยู่ตลอดนะครับวันนี้ทีมยักษ์ใหญ่ ของเมืองไทยครับวันนี้มา อ่า สวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้หัวไม่ไปแกะกล่องครับ เออหัวนี้บ้านโรตีชาชักสนับสนุนหรือเปล่ากระซิบบอกเขาด้วยเขาอยู่ใกล้ๆ
หัวนี้เก็บตังค์ซื้อสามปี
โอ้โห กระซิบบอกบ้านโรตีนะ
หลังจากเสียไฮโล
เสีย
เลยไม่มีตังค์ซื้อ
เอายังไม่มีเอาได้ดี นะ ขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจ ขอบพระคุณทุกเพจครับติดตามกัน อีกละออนไทย
ใช่ ขออนุญาตฮะ ไม่รู้มาภาคอินเตอร์หรือมาปิกนิกไม่รู้
โอ้โห สุดยอด ใจเย็นๆนะครับลมมันแรง โอ้โห รางวัลยาวเหยียดตบมือขอให้รวยแล้ว ดอกไม้มหามงคลอ่ะ เอ๊ะ โอ้โหสาธุ เอาไว้เนี่ยเอาไว้ด้วย <laughs> มองไม่เห็นอยู่ตรงนี้เลยหรอกเออ
เขาบอกใครมีลูกมีเต้ามาฝากไว้โต๊ะแถวเนี้ย
เออ
มองไม่เห็นกัน
แหม อ่ะดู นี่ครับมาคุณเอ๊ะมาเหสุข นี่ครับสิ่งดีๆเขาสร้างมาตลอดครับมาเอานั่งเลยลูก สืบสานไว้บ้านเราเป็นบ้านเราไป เออหิวน้ำมีน้ำกินนะลูกเออ เออเอามีน้ำกินด้วย โอ้โหได้ดอกเหมยมาแล้ว ขอบคุณพี่น้องเดินทางมาจากออสเตรเลีย ขอบคุณพี่แอดกับป้ายาขอบคุณ คุณพิศักดิ์ยศติจิตมอบรางวัลแล้วก็พี่น้องมากมาย นี่ ไม่รู้พ่อเทียมมาหรือยังไม่รู้
ยังไม่เห็นเลย
อาจารย์หนุ่มบางสแกมาหรือยัง
ยังไม่เจอ
วันนี้ยิ่งใหญ่อลังการภาพยังไงยังไง โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินหมูสะเต๊ะก่อนนะ เห็นเฮียหนอกินน่าอร่อยอ่ะ
โอ้โห เห็นแล้วปลื้ม นี่ อ่ะเหลือกินเหลือใช้ครับตบมือแล้วรวย ตัวการคายออกมาแต่ละครั้งของสิงโตนั้นบทบาททางด้านการแสดงครับ ทีมงานของ ศิษย์หลวงพ่อแก้วประสานเสียงโดยวันนี้ ตู บ้านโรตีช้างพัก วันนี้จัดมาเพื่อผ้าหน้าผมสวยงาม สนับสนุนโดยคุณพิศักดิ์ยงติครับเฮียหลอตลาดโพ แต่ละทีมงานครับวันนี้โอ้โห แม่ โด ลีลาและท่าทางครับ เราจะสีมงคลวันนี้มาสีแดงลงมาแจกกล่องมาเลย โอ้ยสวยงามครับวันนี้มือกองมาสไตล์วัยรุ่น นี่ แต่ละรูปแบบครับสร้างสีสันได้กับวัดบอนราชคฤห์ ทุกวันสลับสับเปลี่ยนกันไป ทีมงานกับหลังครับผมเสียงตบมือดังๆครับ ศิษย์หลวงพ่อแก้ว แห่งซอยแสงสีวงเวียนใหญ่ครับ โอ้โห ขอบคุณครับตบมือให้กับศิลปิน เดี๋ยวรอครับ โอ้โหตบมือให้มโหรีเอาแจกตังมโหรี